ให้มึงทำอาหารโอ้ยเฮียเกมกระตุก
นะ
กูจะให้มึงทำอาหาร ในวันนี้กูจะให้มึงโอ้ยเฮียอยู่ไหนวะสูตรอาหาร วันนี้ กูจะให้มึงทำแฮมเบอร์เกอร์ นะจ๊ะ
ฮะ
กูจะให้มึงทำแฮมเบอร์เกอร์ไอ้น้อง
อะไรนะ กูไม่ได้ยิน กูไม่ได้ยิน
กูจะให้มึงทำแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ เออ
มันช่างง่ายซะเหลือเกินเพราะฉะนั้นมึงต้องทำได้
เยี่ยมแต่ติดอยู่เรื่องนึงจะตาบอดหรือไม่
ถามกูเลยกูดูบอ
มีคนคนดูแป้งก่อนว่าไปปั้นที่อะไรได้วะ
อ่ะกูดูแบบนี้เลย เอ๊ เอาแล้วมึงพี่แก เอาแล้วพี่แก พี่แกเลือกสูตรปั้นแป้งอยู่ เอาแล้วมึง
อุ้ยโมโหไม่มีไม่มีแฮมเบอร์เกอร์โยนทิ้งแม่ง
ไอ้ควายทำไม่เป็นก็ไม่บอก กูปั้นให้ไอ้สัตว์ เขวย
ป้าเรียกกูตา ก็เอาก็เอาไอ้ก็เอาแป้งใส่
เอาได้แล้ว
ชิมเลยกูนั่งชิมเลยฮะกูกูชิม
ทำครัวเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกะไอ้เหี้ยกะลีไอ้เหี้ยกะลี
กะหรี่กะหรี่โพ่งอะ
กะลีตัวเขียว
กะหรี่ตัวเขียว พี่แกกำลังหั่น
เออเออ
มึงจะหั่นทำไม
นี่มันจะได้แยกออกจากกันเนี่ย
มึงดึงออกด้วยกันก็ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงเชฟเดี๋ยวผมไปเอาเนื้อก็เชฟ
กูจะดูมึงอย่างด้วยความจดใจจ่อเดินไปเดินมาเดี๋ยวกูหล่อแม่งเลย
เรื่อง ไอ้ กระดุกกระดุกแล้วใครเอาผลไม้ไปใส่วะ ผลไม้เอาใครไปใส่โอ้
พอดีเป๊ะเลยสัส
ไปอุ้ย
มึงจะเดินไปเดินมาหาพ่อมึงเลย
ไปได้ไงวะ อ่าแล้วก็สเต็ก
เอาสติ๊กไปบด
แล้วก็สเต็กก้อนหนึ่ง
เอาไปบด นี่ได้แล้ว
เอาไปปลดแล้วเฮ้ยมึงมึงช่วยหยิบของให้กูหน่อยดิเผื่อเมียกะหรี่ที่ไหนแม่งเผื่อหยิบของกูไป
แบบหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูหยุดเมนูไม่ได้สัตว์เกมเฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยกูอ๋อ
โอเคผมได้เนื้อมาแล้วเชฟเชฟผมได้เนื้อมาแล้ว
เยี่ยมเลย ต่อไปมึงไปอบขนมปังไป
ผมดูปัง
สองก้อนเนี้ย
เดี๋ยวนึงขอไปเปิดขอไปเปิด ไปเปิดตู้อะไรไปเปิดนี่กันไปเปิดเตาอบกัน
นะเอาไป เอากูหยิบไปด้วยกันเลยอะ
ต้องไป
นี่ไปใครป่ะ นิ้วอะแล้วมันลอกออก
เวฟเลยเชฟ
ควยใครเป็นคนเชฟเนี่ยกูถามมึงจะเปิดควยเปิดเครื่อง
กู อี
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเตรียมจานให้ลูกศิษย์ก่อนลูกศิษย์กูลูกศิษย์กูขี้แตก
เดี๋ยวรู้เลย ตอนนี้กูจะรักษาเนื้อไปอย่างดีไหมครับกูเสียวเนื้อสุดๆแล้ว
เสียวเนื้อที่สุดเลยเหรอครับลูกศิษย์
ใช่เผื่อมีเผื่อมีไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งมากิน
เยโดเอาดี
เหี้ยโอเคสุกยังสุกแล้ว
นี่สุกพอดีเหี้ยสุกพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
สุกแล้วสุกแล้ว สุกสุกเป็นขนมปังฝรั่งเศส
ต่อไปมึงต้องใส่ผักและชีสไปด้วย มันง่ายใช่ไหมล่ะ
ใส่ใส่เนื้อไปก่อน ไอ้เหี้ยกะหรี่ดำมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาชีสกูใส่ให้แล้วกันส่วนที่เหลือมึงไปหาผักเอาเอง
กูกูเลิกกูกูกูไม่ค่อยไว้ใจเจ๊คนนี้เลยว่ะกูไม่ค่อยไว้ใจเจ๊คนนี้เลยว่ะ
แม่งเลือนไอ้เหี้ยเจ๊เจ๊มันเป็นเจ๊อะไรวะกูอยากดูดิ โอ้โหสไปซ์กับโคล่าพ่อมึงเถอะ
เจ๊เจ๊ โอ้ยขอดูที่มีผักปุ้มอะไรขอชีสกับผักโอเค
เดี๋ยวกูเอาชีสส่วนมึงก็ไอ คนธรรมดาไป
ผัก อ่าได้ผักกัดหอม ได้ผักกาดมาแล้ว
เสร็จแล้วมึงก็ใส่ซอสมะเขือเทศ อ่ะ ส่วนซอสส่วนซอสมายองเนสไม่ต้องใส่นะเพราะกูไม่ชอบ
อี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 บีบเขาอืมอืมไอ้เอมิอนอร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอน
บีบด กูให้มึงบีบ
กูบีบแล้ว กูบีบแล้ว
กดค้างไอ้เหี้ย อ้าว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนสามารถทำเบอร์เกอร์เสร็จมีฟันสีเขียวออกมา
เบอร์เกอร์พี่ใบกับพี่บ้าเรา
เบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
โอ้โหสุดยอด
perfect
มัน perfect เหลือเกิน
เฮ้ยเชฟชิมหน่อย เฮ้ยเชฟชิมหน่อย
วันนี้ผมจะลองชิมดู อือหือวันนี้จะมาชิม โอ้โหย
เข้าห้องน้ำเลย
เข้าน้ำเลย
เอาเอาเชฟ โอ้ยหมดกัน อร่อยไหมเชฟ
หน้ากูเหมือนอร่อยอะ แมนที่อะไรล่ะ หัวดำเชียวของกูดำทั้งตัวเลย ยังไม่พูด ก็เป็นการจบการทำอาหารที่ดี เพราะฉะนั้น บายบาย